สวัสดีค่ะ วันนี้มาเข้าครัวทำเมนูไข่ข้นปูแบบง่ายๆสไตล์ครัวแม่ผึ้ง ไข่เยิ้มๆปูแน่นๆ อร่อยล้นกันค่ะ เมนูนี้ทำง่ายมากๆ แม่ผึ้งมีเทคนิคทำให้ไข่นุ่มแล้วก็หอมอร่อยยิ่งขึ้น วัตถุดิบที่เราใช้ก็จะเป็นเนื้อปู อันนี้แม่ผึ้งซื้อที่เขาแบ่งขายเป็นขีดๆมานะคะ แล้วก็ต้องมีเนยสด1ช้อนโต๊ะค่ะ ทำให้ไข่นุ่มแล้วก็หอมเป็นพิเศษ ไข่เราจะใช้ 3-4 ฟอง อันดับแรกแม่ผึ้งจะนำเนื้อปูไปนึ่งก่อนนะคะ ประมาณ 5-10 นาทีขณะที่นึ่งเนื้อปูเราก็มาปรุงไข่กันก่อนค่ะปรุงรสให้อร่อยแม่ผึ้งจะใส่ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสเล็กน้อยค่ะ อันนี้จะไม่ใส่ก็ได้นะคะ มาดูเทคนิคง่ายๆในการตีผสมไข่ข้น ตีแค่พอให้เนื้อไข่เข้ากัน อย่าตีแรงมากจะทำให้เกิดฟองเยอะนะคะ เนื้อไข่จะฟูทำให้ไม่นุ่มเนื้อไข่เนียนประมาณนี้ใช้ได้แล้วนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย ตามด้วยเนย1ช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลย เนยจะช่วยทำให้ไข่ข้นของเราค่ะ มีความนุ่มละมุนแล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆน่าทานยิ่งขึ้น และที่สำคัญในการทำไข่ข้นเราต้องใช้ไฟอ่อนนะคะเมื่อเนยละลายหมดจนหอมแล้วนะคะ เราก็นำไข่ใส่ลงไปได้เลยนี่นะคะ เมื่อเราใช้ไฟอ่อนไข่เขาก็จะเริ่มสุกจากด้านล่างขึ้นมา เราก็จะใช้ทัพพีค่ะ คนๆเลยให้เนื้อไข่เนี่ยมีความนุ่มละมุนเป็นก้อนๆขึ้นมาแบบนี้เมนูไข่ข้นนี่เด็กๆชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าจะมีกลิ่นหอมของเนย ส่วนเนื้อของไข่ก็จะมีความนุ่มแล้วก็ไม่มันมาก ถ้าใครชอบไข่ข้นสุกแบบเยิ้มๆประมาณนี้นะคะ ใช้ได้เลย ปิดเตาไฟเลย แล้วก็นำเนื้อปูที่เรานึ่งไว้เรียบร้อยแล้ว มาใส่บนไข่ข้นเลยจ้ะ วิธีง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะได้เนื้อปูที่หวานฉ่ำนะคะ เป็นก้อนๆสวยงามดูน่าทานแบบนี้ ตักข้าวสวยร้อนๆรอไว้ได้เลย นำไข่ข้นปูเยิ้มๆนะคะ นุ่มๆ ราดลงไป ฟินมากๆเลยค่ะ ข้าวไข่ข้นปูแบบจัดเต็ม ท่านสามารถทำทานเองได้ง่ายๆที่บ้านเลยนะคะ จะใส่ปูเยอะเท่าไหร่ก็ได้ตามใจเลยค่ะ จบคลิปแล้วอย่าลืมมากดติดตามให้กำลังใจครัวแม่ผึ้ง และมารับชมเมนูอร่อยๆพร้อมกับสาระดีๆอีกมากมายเลยค่ะ